อะเร็ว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 เอะเอ ทุจ้ากันมานี่ทุจ้ากัน นี่มือ <laughs> นี่มือ โอเคสบายดีก็ นี่เปียพี่ไก่ทุจ้าสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุง บิวดี้มาตอนแม่บ่อันนี้ เอาขนมนี่ เอาขนมนี่ หมอว่าขนมนี่ เอาแม่ไปป้าเราเฮ้ย เอาว่าขนม เอาว่าขนมเอาว่าขนม หิวไปหมักตาลนี่ หิวหิวหมักตาลนี่ทุกนี้มือแม่นี่ เอาเดียว ป้าเลยแม่ป้าเลย โอเค ถือได้บ่ไป ไปให้ชูไอ้หามกินน้ำปะชูป้ากินน้ำปะ เพื่อนเพื่อน พอจะท้องเสียแลนเข้าห้องน้ำก่อนนะ เฮ้ย เฮ้ย ว้ายังมานอนเว้ย อยู่ดีมามามาเอาเค้กมา มาเบิ่งดูแม่ซื้อมาฝากเจ้านี้มาไว้ มาเอาเค้กปะมาเอาเค้กมาดีใจกันดีใจ เย่ๆนะ งวยพี่แต่ว่าเย่ๆแกพี่แดมรถพ่อพี่ได้ ยืมรถพ่อพี่ได้ เอามาเปิดนะดูเบิ่งดูเบิ่งดูมาเบิ่งดูก่อนมึงไงนึงนี่ห้องอื่นเนยมากินไปอื่นเนยนอนละ อ้าวอื่นเนยนอนนะมาเบิ่งมานี่ละ รักแม่เลยรักแม่เลยเอาไว้ไว้ไว้ไปป้าจ้ะโอเคก่อนเด้อเสเด้อ รักกันรักกันยังติดตาจ้ะนะเพื่อน โอ้รักกันรักกัน อืมแต่กินฮอนแม่บ่ กินฮอนแม่ไปป้าจ้าบ่
อืม
เลยแหละ
เลย
หอมแก้มแม่ก่อน เออทางนี้เด้ เออนี่เด้ นี่เด้ อ่าเก่งเก่งตบมือ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตบมือกันเนอะเยี่ยมโอเคแม่จะเอาเค้กให้เด้อวันนี้เด้อมาลูกมา ซื้อเค้กแม่น้องวิลลี่เป่าเด็ดๆเนาะเพิ่นนี่คือเพิ่นนี่เป่าเคยเป่าเด็ดเฮ้ยเฮ้ยมึงนี่มือแล้วเด้อ เฮ้ยเฮ้ยนี่ป้าผู้นั้นมันอยู่ข้างนั่นมันอยู่ข้างนั่นไปเอาข้างนั่นลูก ไปเอาข้างนั่นมึง ไป เอาข้างนั่นไป ย่างย่างคอยย่างลูกเด้อ มาไม่อันมา ทำหัวเด้อ เฮ้ย เฮ้ยอยู่ข้างนี้ ข้างนี้บ่ลูกเอ้ยอย่าบ้าโดนเปื้อนมึงไม่เปิดตู้ ไปเพื่อนกันมาแต่บ้านเกิดเจ๊กึมเพิ่นเนาะ ที่ช่อง YouTube เราเจ๊กึมเซโนหั่นเนาะ เน่ลูกหลานนี่ก่อนบางไงเนอะ ว้าว อันดีใจนะไหม เฮ้ยใช่ เฮ้ยขึ้นเอาไปตกลงเลยเฮ้ย นี่นี่จับนี่จับแล้วปีนขึ้นเอาลูก ได้บ่ลูกบ่ได้ บ่ได้ดอกมาแม่ให้ซะ จะจักเบาทูยูบ่ ขอบใจแม่ก่อน โดยแพงแม่บ่ บิวบิว เค้กหน้าเละบัดเลย ทาแม่นี่ทาแม่นี่ ที่ใช้ เอาแม่เอาแม่เทียนน่ะ เอาเทียนน้ำรถน่ะ เอาเทียนน้ำรถกัน ฮู้มุนมัดน้องบิวดี้เฮ็ด ยันแต่บ่ได้เปิด ตามเพิ่นไปบะ ยังบิวไอ้เฮ็ดถอกไว้ฉันไว้ค่ะ ขอขอขอกระไพประตูมาขอกระไพมา ขอกระไพมาจุดบัดนี้
เฮียน้ำมัน
ไม่ยังไม่ยังไม่ยัง
แต่เค้กแต่เค้ก
<laughs> ได้เค้กได้เค้ก มึงเนี่ยจะเห็ดมุนไปเลยนี่ เห็นว่าจะเห็ดมุนนี่ เจ้าของมวยมันเกิดก็อยากเป่าเค้กมันเกิดโว้ย ให้ประตูแก้ก่อนว่าแม่แก้ให้มา ตัวชื่อมาใส่ไปชื่อมาให้ตัว
นี่
เอาดีมาเลย
มาเลย
ถาพ่อบ่ถาพ่อบ่บ่ถาพ่อเป่าเห็ดเป่าเค้กมันบ่ ใช่พ่อบิวนะ
ถูกเอาผม
เค้กน้อยลูกหละสองอัน
ดูในเขาห้องน้ำบ่
ว้ายเค้กหนาเละอ้าแต่เบิ่งเบิ่งไม่อายปะ
ตัวอายะ ตัวอายะ
จะเห็ดแห้งให้ลูกละ อันเดียวพอแล้ว ใส่มะพร้าวแล้วว่านี่ ดีใจบ่
มันสิใต้ได้ตัวมอดลมหัว
คักบ่ คักบ่มอดพัดลมบอกประตูมอดพัดลมกัน
มาพัดลม
อ่าจุดบัดนี้จุดเอง
มา
เอาใส่สามอันพุ่นบ่นะเอา
บ่นะฮะบ่นะฮะบ่นะ
ใส่วัดสามอันพุ่นบ่
แม่ แม่หาเนี่ย สี่มือใช่ตัวรูปนะ เอาเอาแม่นี่
เจ็บตาเจ็บตาแห้งดิไปเสียหยามเออเลยเลยเลย เสียหยานั่นมาใส่หยางูเดียเตี้ย
สองมือมันติดตา
ใช่นะ เอาลองเพลง
ใต้ผมก่อน
<laughs> ใส่อันวัดสามอันด้วยบ่ตกกระเถาแล้วอันเดียวพอแล้ว มาใส่แล้วจ้ะ
เอาตัวมือให้
ก็ติดมือกันอันนี้ ปล่อย
ลองเพลงลองเพลง เฮ้ย
อ่าลองเพลงลองเพลง เพิ่นอยากใส่เบิดเลย
มันใหม่มือนะตัวนั้นใหม่มือแม่ตัวนั้น
น้าใหม่มือแม่น่ะเล็บแม่ตุดเปื่อยดิ
บ่ลองเพลงพ่อเป่าด้วย
เอาลองเพลงก่อนลองเพลงก่อน
เฮ้ย
ลองเพลงได้ไหม
ลองเพลงนะ
ลองเพลงนะ เดี๋ยว
<laughs>
<laughs>
บาทเดียวแล้วลองเพลงนะ
เก่งเก่งเก่ง
โอ้ย พอจับมันมันเหาะมันติดมือ เดี๋ยวหมดปัวเลย
ท่านได้ลองเพลงลองพางมาสั่งกันเป้ากันได้เค้กก็ได้ เอาลองดูลองไหมดู ตบมือตบมือ Happy birthday to you
มาใต้เทียน อ๋อนี่ตัวอยู่เลยแท้
เดี๋ยวจกพอจกมัน
แต่เทียนมันมีน่ากินดี
เอาใช้มีดมันมีดบริมีวะน่ะ วิวอ่าวิวกระไพถึกเต็บเปื่อยเลย เทียนอะไร
เทียนไม่ออกมัน
อาจารย์ไป ไป แซ่บบ่ แซ่บบ่เดียกินใบตองเดียกินเจียวนะ
เย็ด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 เออ เฮ็ดยังมันจะเฮ็ด
อืมคือหิวแท้ อย่าเฮ็ดมัน ไปอาจารย์ไม่ใช่ปะมีดไปมีดมาตัดไป อืมรถรถชนมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดอย่าพอเฮ็ดมันดุ ไปไป
เออ
เห็นบ่มีดกับจานนะ พี่พี่จานตัวนี้ด้วยตู้นี้เอาตู้นี้ เปิดนะโดยเอาสองอันสามอัน ถ้วยนี่หม้อถ้วยนะเอาจาน อันนี้อันนี้แม่จานแล้วอันนี้นะนี่นี่จานนี่ เอา แม่ปลาเจ๊มีดได้ค่ะ เอาไปให้ไผก่อน ให้อ้ายก่อน
อ้ายก่อนอ้ายก่อน
ไอ้บ่วง
ตัดเค้ก หมุนไปละ
เลย
เอาเต้เขาจานอ้ายบ้านบิวเอาตัวไหน บิวเอาหน่อยหนึ่งบ่ลูก แม่มาแม่ตัดให้ประตูแม่ตัดให้ประตู
บ่บ่ป่าอะไรกันยะ
มากินบ่
บ่
ใช่นะ
เอามา
หมากใช่ลูก
ที่ขอคักบาน
ไปทาหมากใช่ได้บ้านได้หมากแดงๆแต่เก่าคือแต่เก่าอะไร
อืม
ช่วยกินได้ลูกละช่วยกินได้
อืม แล้วผิดขอเอาทิ้งบ่วง
อย่างเงี้ยว
เนี่ยแกชมแกชม
อ่ะกินกินให้แม่เบิ้งแน่บ้านนี่กินดูหาอ้ำมึงดูกินตัวนี้แซ่บๆนี่แจงเผานี่
มาก
มะพร้าว กินมึงดู
บ่วงชักรถ
กินอันนี้ไว้ไว้แช่ตู้เย็นไว้กินมื้ออื่นเด้อไปให้เด้อกินน้ำเด้อ
อืม
โดยเลย
ใส่ตู้เย็นไว้
อย่าเฮ็ดได้อย่าเฮ็ดแบบสั้นบวงตั้งแล้วล่ะ
บ่เป็นบ่วงแล้วนี่บ่วงตะกี้นี่น่ะ
เอาแม่สิกินค่ะบ่กินนะมะ เอาตักกินค่ะ กินเบิ่งดูอ้ำมึงดู โอ้ยมันเกิดเกิดอยากว่าวิว
แม่น้อง
นี่เนาะ ใช่บ่ อ๋อเนี่ยแข้งถืออะฮะ
มันจะเดียวเบิ่ง
บ่ได้ถือหรอกมันใกล้จะถืออีซื่อ เอาเอา อย่าซักกินเนาะลูกหลานกินเนาะ บ่ได้หาม อิ่มเลย
กินหน่อยฮะ
นี่หามอิ่มมามามาหามกินแม่สิกินมา
อืม
นี่ชดใส่ปากนะ
อืม
อืม เยี่ยมเยี่ยมนี่กินตัวนี้แซ่บ
เอาเมียอยู่
ไม่ซิมเลย อืม ครับ กระบอกบรรจุไผ่ หมักม่วงขะแยง ผักบานบะบิว แม่ไหว้เด้อวันนี้เด้อกินน้ำจานพ่อเด้อ กินหลายเด้อเป็นไอเด้อ นอนเว้นอยู่ว่ามันนี่
บอกแม่ไหม
จะไปนอนเว้นบ่มันนี่
นอนนะ
จะให้บ่ ไม่ตู้ตีบ่ ยินบ่บ่ไม่ตู้ตีบ่
บอกแม่นะ
ตู้ตีบิวนะบิวบ่กล้าบอกนี่แม่นบ่
บอกรถอยู่
ประตูให้บ่ เอาบ่วงตักเราอะลูก อาจจะชู้ไปจะชู้มันเสร็จไป
มันเป็นรอยทำมาเลย
บ่วงเลยละบ่วงตักเลย
มันกินหยังกินขนมอันนี้มากอะ
เอาไหมเอาไหม บ่วงมีบ่ตัก มาละปวดเด็กเป้าชื่อนะนี่ Happy birthday to you ปิ้วปิ้ว
ฟอง
ไปดู ตบมือตบมือหนึ่งสองสาม ร้องเพลงนะ
ใช้
ร้องยังใส่ ใช่ปะ
ใช้
บัดแล้วแม่เทให้ถุงเดียวกันแล้ว นี่ถุงขยะนี่ ไข่นี่ไข่ปิ้ง กินบ่ไข่ปิ้ง ใช่ปะ โอเค ตอนนี้น้องวิวดี้อยากนอนแล้วพามานอนอยู่ห้องแล้วมาหอนมาถึงแล้วเนาะ มาหอดเฮือนซ่านเป็นที่เรียบร้อยลูกสาวก็ต้อนรับเป่าเค้กอย่างดี มวยมันเกิดกับเป่าเค้กว่าพี่เค้กอยากกินเนาะ เป็นอยากกินเค้กยังไม่แม่มดู เฮ้ย ในเล็บมือแม่ไพ่ใหม่นะ จับมึงดูจับมึงดู วางดูตักแตกตักแตกอยู่นะ โอ้ยจะแมนไฟ
เออ
ไหม้เด็บแม่ มัน
ให้
มันเค้กติดปากจ้ะนะแพทาสีเด็บให้ลำแท้นี่ ฮึ เมืองปากคือได้
แขก
แขก ทาอยู่ใช้
พูน
แพทาให้ อือดีบ่
อื
ไผซะ
เจ็บ
แขกอยู่ไสดุ
คุณ
เพื่อนเอาดีบ่ เจ้าบ่ได้ให้บ่ไปเพื่อนเอาดีนะนี่เขาตายเลยนะอุ้ยเจ็บตาแฮง ขอโทษเนี่ยนะเนี่ยนะเนี่ยนะ ในโทรศัพท์ภายหลังจ้ะอย่าบาได้ปักไฟช็อตได้ดุออกไปไปไป ปะ
ไป
โอ้โห ปะปะนี่ปะปะนี่พ่อน
ไป
เบิ่งเบิ่งดูค่ะกดเบิ่งดูค่ะกดเบิ่งดูกดขางมันนะ
จะไปอ่ะ
เงินบ่โทรศัพท์มาเงิน กดเบิ่งดูเห็นบ่เบิ่งรูปดู กดขางนี่ เฮ้ย แบตบ่ได้จ้ะ เห็นบ่ดูเบิ่งไม่กด ของเงินอันนี้ แบตบ่ได้ดี เด้แม่นดี เห็นบ่ แต่รูปนะแม่นได้ดี กดปิดไว้หาเงินดูปิดไว้หาเงินเอาของแม่ไป ปิดไว้ ขอเงินได้เอาเงินมาให้พ่อจะเฮ็ดรหัสพินให้เพิ่นเนาะ เดี๋ยวปิดได้ไหม โอเค ใจเบิ่งบ่ ใจเบิ่งหยังลูก
หนึ่งจุด สองสาม
เบิ่งสองสาม เบิ่งนี่ค่ะเดี๋ยวเราไปกดรหัสมันก่อน จึ๊ก โดยคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนเด้อเอามาไม่กดนะมา เอามามาสบายดีก่อนสบายดีก่อน สบายดีเด้อป้าดุงป้าดุงเอ้าลูกหลานแม่ป้าดุงน้ำ สบายดีเด้อ โดยบ๊ายบายบ๊ายบายนะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ โอเค